เดี๋ยวก่อน Shadow มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ
รีบๆอธิบายมาซะพ่อตัวน้ำเงิน เพราะพวกเราได้ยินไม่ผิดแน่ว่าเขาจะสร้าง Eggman Land และนายก็รู้ว่า Shadow นั้นดื้อขนาดไหน
เออฉันเข้าใจว่า Eggman Land มันแปลกๆ แต่ฉันมั่นใจว่ามันไม่มีอะไรหรอก นี่ไม่ใช่ด็อกเตอร์ Eggman ด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ใช่แล้ว เท่าที่เห็นเขาหน้าตาเหมือนฉันมากเลย แต่แต่ฉันก็แค่เพื่อนบ้านที่แสนดีช่างซ่อม Mister Tinker นั่นแหละ
อันที่จริงเขาสูญเสียความทรงจำ ฉันกับพวกเคโอติกและชาวบ้านลองถามดูหมดแล้ว
ถึงจะจำไม่ได้ แต่เจ้านั่นก็ไม่ได้อันตรายน้อยลงสักหน่อย
เออโอเคที่นายพูดมันก็มีเหตุผลเอ้ยนายไม่ฟังเลยอย่ามาแตะเขา
เฮ้ย
มันน่าตื่นขึ้นมาเลยฮะวันนี้
มัวรออะไรกันอยู่เล่า พวกเราเป็นเคออติกส์นะ เร็วเข้าทุกคนไปช่วยโซนิกกันเถอะ
รับทราบ
ได้เลย
ไม่มีทางที่เราจะตามพวกนั้นทันแน่
ฉันทำได้นะ ฉันแค่กำลังเหนื่อยจากการทำลายพวก Badnik อยู่
บางทีเราอาจจะเชียร์อยู่ห่างๆก็ได้มั้ง
ไม่เราเอิดหาต้นเหตุที่พา Shadow มาที่นี่ตั้งแต่แรก นี่เป็นความผิดของเธอ
โอ้ตายจริง ฉันเหรอ
ใช่เธอนั่นแหละ เธอคิดอะไรอยู่ถึงพา Shadow มาที่นี่
Shadow เขาตามหา Eggman ก็เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้ลอบวางแผนร้ายอะไรอยู่ Shadow เขาไม่ใช่คนที่ชอบเริ่มก่อนเลยนะ ใครก็ตามที่ขวางทางเขา อย่างเช่น นักสืบบางกลุ่ม ก็อาจจะเจ็บตัวได้ มันไม่ดูเหมาะเจาะไปหน่อยเหรอที่อยู่ๆพวกนายก็ได้รับเบาะแสจากบุคคลปริศนานั้นมานะนายมีเวลาตั้งเยอะเพื่อที่จะหาเป้าหมาย ตรวจตราเขาและพาโซนิกมา ในระหว่างที่ฉันช่วย Shadow หาหมู่บ้านนี้ การสืบสวนของนายก็สำเร็จไปได้ง่ายๆ แถมนายยังมีเพื่อนฮีโร่อยู่เคียงข้างพวกนายอีก
เดี๋ยว แล้วเธอรู้เรื่องนั้นได้ไงอ่ะ เว้นแต่ว่า โอ
โอ้
้
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ย
มีปัญหาที่จะแซงฉันหรือยังไงฮะ ปกตินายเร็วกว่านี้ไม่ใช่หรือไง ฟังนะ ฉันรู้ว่า Eggman เป็นตัวเฮงซวยเกรดเอมาหลายปีแล้ว อย่างน้อยเขาก็ทำเรื่องดีๆบ้างนั่นแหละ อย่างนายจำเรื่องมันอาร์คได้ไหมล่ะ ตอนนั้นเขาก็ช่วยพวกเรากอบกู้โลกนะ เออ เออโอเค เขาอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้นายเกิดขึ้นมาด้วยนะ แต่เขาก็ไม่ได้คิดทำลายโลกใช่ไหมล่ะ ก่อนที่จะพูดไม่เสร็จเลย โอเค แล้วนายจำเรื่องที่แบ็คอาร์มบุกได้หรือเปล่าล่ะ นายจำได้ไหมตอนนั้น Eggman ก็ช่วยเราสู้เหมือนกันน่ะถ้าไม่มีเขาเราไม่รอดแน่ เอ้ยเอ้ย
นายลืมไปแล้วหรือยังไง ว่ามันทำให้นายทรมานขนาดไหน มันพยายามจะกำจัดนายหลายรอบแล้วนะ ฉันไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมนายถึงไว้ใจเจ้าหมอนั่น หลังจากเรื่องทั้งหมดที่มันทำ
ในอดีตนายก็พยายามจะกำจัดฉันไม่ใช่หรือไงฮะ นายคิดจะระเบิดดาวทั้งดวงด้วยซ้ำ แล้วไง นายอยากจะให้ฉันกำจัด Eggman ไปพร้อมกับนายเลยหรือไง ท้ายสุดแล้วนายจะยอมไม่ยอมล่ะ ฮะ
แล้วแผนของนายเกี่ยวกับเขาคืออะไร
ปล่อยให้เขาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแหละเขาช่วยชาวบ้านที่นี่มาสักพักแล้วนะฉันคิดว่าจะปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ต่อไปอ่ะและอีกอย่างนะฉันก็อยากรู้ด้วยว่าเขาจะสร้าง Eggman Land แบบไหนมานะ
นี่นายล่อฉันให้ออกมาไกลๆแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ใช่อะนายไม่ยอมฟังฉันเองอ่ะ อ่ะให้ตายสิ
ฉันเห็นเขาแล้วทางนี้เราพร้อมแล้วล่ะถึงจะเร็วยังไงก็ช่วยอะไรนายไม่ได้เธอเจอกับกำแพงหนา ฮะ
แหมนายนี่หัวแข็งซะจริงนายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอกนะเขา
ฉันคุยกับโซนิกเรียบร้อยแล้วล่ะ
อ่าฮะเข้าใจแล้ว
แก Mr. Tinker
อ่าอ่าครับ
โชว์ Eggman Land ให้ฉันเห็น เดี๋ยวนี้
ฉันไม่อยากจะโชว์ให้เห็นก่อนที่มันจะเสร็จนะแต่แต่ฉันจะไม่ให้นายก็แล้วกัน ดาดา
อู้ ร้ายกาจ
มันดูดีมากเลย
อย่างที่เห็นอันนะแถวนี้เด็กๆไม่ค่อยมีที่เล่นเท่าไหร่ แต่เกรงว่าถ้ามีที่เล่นดีๆอาจจะทำให้บนเด็ก happy เท่านั้นเองนี่หมายความว่าจะไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม
ขาวสะอาดเลยล่ะเพื่อน แล้วเจอกันใหม่นะลูช
ยินดีอยู่แล้วและไม่ต้องห่วงนะหนุ่มๆถือว่าครั้งนี้เป็นผลงานของพวกนายไม่ต้องมีส่วนแบ่งหรอก
เฮ้อเธอนี่เป็นคนดีจริงๆขอบคุณที่เอ่อจัดการทั้งหมดนี่นะ
มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบ่งได้หรอกนะ
วุ่นวายกับแค่จึงงั่งเนี่ยนะ
แต่ละคนมันก็มีความหมายแตกต่างกันนั่นแหละนายคิดขึ้นมาได้ยังไงอะฮะ
จู่ๆมันก็ขึ้นมาเองนะฉันแค่คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เด็กๆน่าจะสนุกได้
ฮะงั้นก็เจ๋งไปเลยนี่แต่มันจะจริงอย่างนั้นน่ะที่มันจะไม่อันตรายน่ะเดี๋ยวมันเป็นสัญญาณว่าความจำของเจ้านี่กำลังจะกลับมาน่ะ
ฉันบอกว่านายจะกลับมาเห็นมันหลังจากที่มันเสร็จแล้วนะ
โอ้ฉันจะแวะกลับมาดูอย่างแน่นอน
เรือทุกลำกำลังไปที่เป้าหมายแล้วครับท่าน
เยี่ยมมาก ส่งสัญญาณไปที่เรือหลักได้เลย
ถึงเวลาที่ฉันจะไปเข้าร่วมกลุ่มของฉันได้แล้วได้เวลาเตรียมสำหรับขั้นตอนต่อไปของแผนการรับสุดยอดของฉัน
เดี๋ยวอะไรนะแต่เราเพิ่งเห็นและสรุปเป็นใคร ตอนต่อไปคำตอบ